Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ
สวัสดีชาว Ever ทุกท่านครับ รับฟังบทความดีๆไปกับผมสิงห์เซอร์สิงห์เสียงขอครับ ผมเอาข้อความดีๆครับมาจากคุณลวิทย์อุตสาหะครับ เรื่องสัญญาณอะไรที่บอกว่าคุณกำลังใช้ชีวิตวนลูปเราเป็นคนหนึ่งไหมครับ ที่ตอนนี้ใช้ชีวิตวนๆเดิมๆซ้ำๆนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ไปไหนสักที วันนี้เราลองมาเช็คดูกันนะครับ ว่าสัญญาณพวกนี้เป็นสัญญาณเตือนหรือเปล่า 1นะครับทำสิ่งเดิมๆหลังจากที่เราทำความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไปแล้ว เช่น เราเคยมุฟตำแหน่ง เราเคยขายของได้ แล้วเราก็ใช้ วิธีการเดิมๆ หรือบางทีเนี่ยเราทำมันน้อยลง มีวินัยน้อยลงกว่าเดิมด้วยซ้ำ เพราะทะนงตัวเองไว้เยอะเกินไป ข้อ2นะครับ ความสัมพันธ์ตัวเรากับคนรอบข้างเริ่มไม่ดี ความสัมพันธ์เริ่มไม่ดีเนี่ยมีหลายแบบนะครับ เช่น บางครั้งเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเพื่อน กับคนในครอบครัวเนี่ยไม่ไปไหน น่าเบื่อ ใช้ชีวิตแบบไม่มีชีวิตชีวานะครับ ข้อ3 เราคิดว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้ เช่น คิดว่าเรามาได้แค่นี้ หรือก็ทุกอย่างเนี่ยมันมีข้อจำกัด เลยเปลี่ยนแปลงไม่ได้ มันทำอะไรไม่ได้หรอกนะครับ ถ้าใครมีข้อนี้นะครับ ต้องระวังมากๆ นั่นหมายถึงว่ามันคือการที่หัวใจเราหรือว่าตัวเราเนี่ยยอมแพ้ไปแล้วครับ ข้อ4 กลับไปหานิสัยแย่ๆของคุณที่เคยมี ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เช่น เราเคยกินคลีนมาแล้วนะครับ ยาวๆเลย 14 วัน แล้วก็ไปกินชีทมิล ไปกินเละสักมื้อนึง ปรากฏว่าพอกินเละเราเริ่มติดใจนะครับ กลายเป็นว่าไม่กินละนะครับ อาหารคลีน มากินมื้อแย่ๆเนี่ยยาวๆเลย อันนี้ก็จะเป็นอีกสัญญาณนะครับ ข้อ4 ข้อ5นะครับ ภาษาอังกฤษเขาบอกว่า you don't have anything to look forward to เราไม่มีอะไรที่เรารอคอยเลย ไม่มีอะไรที่อยากจะทำ อยากจะสำเร็จ ตื่นนอนขึ้นมาก็ไม่รู้ว่า เอ้ย จะมาทำอะไรดี ไม่รู้ว่าจะทำอะไร ทำไปทำไม เหมือนอยู่ไปวันๆ พูดง่ายๆก็คือเราเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีเป้าหมายนะครับ ซึ่งข้อ5เนี่ยถ้าเรามีนะครับ มันจะเป็นสัญญาณที่อันตรายมากๆ เราจำเป็นนะครับที่ต้องมีเป้าหมายเพื่อขับเคลื่อน เช่น แรงบันดาลใจ หลายๆคนอาจจะทำงานประจำ อาจจะเป็นแรงบันดาลใจในการที่ทำอะไรสักอย่างนึงเพื่อลาออกจากงานประจำ เราอยากเป็นคนนึงที่ไม่ได้อยากลาออกจากงานประจำ เราอยากเป็นหัวหน้างาน เราก็ขยัน อันนี้ก็คือเป็นแรงบันดาลใจได้ หรือใครบางคนอยากหาอะไรทำ หรือว่าตั้งใจเก็บเงินในการที่จะมีรถใหม่ มีบ้านใหม่ หรือว่าอยากมีเงินเก็บสักก้อนนึง ซึ่งพวกนี้ดีหมดเลยครับ ไม่จำเป็นต้องใหญ่ ไม่จำเป็นต้องแพง แต่ขอแค่ให้เรานะครับโฟกัส แล้วรู้สึกว่าเราเนี่ยตั้งใจทำมันจริงๆ ข้อ6นะครับ เบื่อง่าย เหนื่อยง่าย ลองเช็คข้อนี้ดูนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นคนว่า โอ้โห กว่าจะเหนื่อย กว่าจะเบื่อเนี่ย งานมันต้องเยอะมากนะ มันต้องเจอปัญหาระดับนึง แต่พอมาตอนนี้นะครับ เราเป็นคนนึงแค่งานนิดนึง หรือว่าปัญหาที่เราเจอ หรือว่าเรื่องราวที่เราเจอเนี่ย ไม่เอาแล้ว เราเหนื่อยง่าย แล้วก็เขาเรียกว่าเบื่อง่ายแล้ว นะครับ นี่ก็คือ 6 สัญญาณนะครับ ที่จะบอกว่าเฮ้ยเรากำลังใช้ชีวิตวนลูปอยู่หรือเปล่า ผมทวนให้อีกทีนะครับ 6 สัญญาณที่ใช้ชีวิตวนลูปมีอะไรบ้าง 1. เมื่อเราทำอะไรสำเร็จที่ใหญ่ไปแล้วเนี่ย เราใช้ชีวิตเหมือนเดิม หรือแย่ลง ไม่ทำงานหนักเหมือนเดิม ไม่เข้มงวดกับตัวเองเหมือนเดิม ข้อ 2 นะครับ ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างแย่ลง พยายามตีตัวออกห่าง หรือเราเนี่ยอยากอยู่คนเดียวมากขึ้น ข้อ 3 นะครับ เราคิดว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้หรอก ทุกอย่างเนี่ยมันมาได้แค่นี้แหละ ข้อ 4 ครับ เรากลับไปทำนิสัยแย่ๆที่เราเคยเลิกได้มาแล้ว ข้อ 5 ครับ เราเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีแรงบันดาลใจ ไม่มีเป้าหมายนะครับ ไม่มีอะไรที่เราจะรอคอยในการที่ประสบความสำเร็จเลย และข้อสุดท้ายครับ ข้อ 6 เหนื่อย แล้วก็เบื่อง่ายกว่าเดิมมากๆ เป็นอย่างไรบ้างครับ 6 สัญญาณใครมีบ้าง ลองพิมพ์มาแชร์กันครับ แล้วพวกเราเนี่ยแก้กันยังไงบ้าง แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ